นี่เรื่องของความอยากหรือความโลภนี่ มันก็เนื่องไปถึงเรื่องของความโกรธคือโทสะ โทสะเกิดเมื่อไม่ได้ตามที่อยากนะไม่ว่าโทสะชนิดไหน คือมันอันนั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราอยากเราก็โกรธ เรามีความโลภมีความอยากอยู่อย่างนี้ นี่ก็เรียกว่ามีกิเลสความโลภ ที่มันไม่เป็นไปตามที่เราอยากเราก็มีกิเลสที่สองคือความโกรธ นี่ก็เป็นไฟเผาอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแก้มันอย่างไร นี่เป็นโมหะเป็นความโง่ความหลง มันก็วนเวียนอยู่แต่ใน ไอ้ความผิดการกระทำที่ผิดผิด เป็นคนประมาทคือเป็นคนโง่ไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้ และบางทีก็ไม่อยากจะรู้ซะด้วย เพราะมันไปอยากแต่สิ่งที่ สบายแก่กิเลส คนมันไป ชอบสิ่งที่สบายแก่กิเลสคืออร่อยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าสิ่งที่มันไม่เป็นไปอย่างนั้นคนก็ไม่สนใจ นี่เป็นเรื่องทำผิดต่อธรรมชาติเรารู้ทุกอย่าง สำหรับจะเลือกว่าเราควรจะทำอย่างไร ให้ได้ผลดี ก็ไม่มีปัญหานี่เรียกว่าตั้งใจไว้ถูกต้อง ให้ทุกคนรู้จักไอ้สิ่งทั้งสามนั่นแหละให้ดี ว่าความโลภความโกรธความหลงเรียกเป็นบาลีว่า โลภะโทสะโมหะ ไม่ได้เอามาแต่ในท้องไม่ได้ติดมาแต่ในท้อง เพิ่งรู้จักทำให้มีขึ้นมา แล้วก็มากขึ้นเพราะเด็กเด็กตัวเล็กๆเพิ่งคลอดรู้จักความอร่อย แม้ของน้ำนมของอาหาร ของสิ่งที่เอามาให้ดูให้เล่นให้เกี่ยวข้องด้วยแล้วเนี่ยมันจะเริ่มตั้งต้นที่จะมี เชื้อ ของกิเลส และและขยายเป็นกิเลส มันต้องอยากมันต้องรักแล้วมันก็ต้องหลงมันต้องยึดถือ ท่านทำบ่อยบ่อยบ่อยเข้ามันก็เป็นนิสัย การทำเพียงครั้งเดียวยังไม่เป็นนิสัย เมื่อทำมากหลายครั้งหลายสิบครั้งมันก็เป็นนิสัย จนมันไปโลภก็ทีหนึ่ง มันก็มีนิสัยนิดหนึ่งโลภอีกทีมีนิสัยนิดหนึ่ง หลายครั้งหลายสิบครั้งมันก็โลภมีนิสัยโลภเต็มที่ มันมีอะไรมาสำหรับจะให้โลภมันก็โลภเต็มที่ มันจึงยั้งไว้ไม่อยู่ มันจึงโลภจนฆ่าตัวเองตาย ทำลายตัวเองเพราะความโลภ